กระเป๋าเป้สะพายหลังที่มาพร้อมขนาดกำลังดีช่องใส่ของมีเพียบความจุแน่นๆไปเลยจ้า พื้นผิวเขาเป็นแบบกันน้ำด้วยจ้าลองทดสอบให้ดูกันหน่อยฉีดแบบนี้เลยจ้าน้ำไม่มีเข้าจ้า ออปชั่นเขามีเพียบเลยจ้าสวยๆแบบนี้ในราคาเริ่มต้นแค่300กว่าบาทเท่านี้ปะดูกันเป็นกระเป๋าเป้สะพายหลังเท่ๆจากแบรนด์เมนสเปที่เขามาพร้อมกับช่องใส่ของเพียบๆแบบนี้เลยจ้าเริ่มจากช่องแรกเป็นช่องข้างหน้านะจ๊ะส่วนช่องที่ 2 อันนี้เลยจ้าเปิดมานี่ก็ใหญ่ดีนะจ๊ะส่วนช่องที่ 3 จ้า ความจุเขาเยอะจริงยังไม่พอข้างๆสามารถใส่น้ำได้อีก 2 ขวดจ้าเปิดมาดูข้างในกันต่อช่องใส่ของเขาเยอะหมดเขามีช่องตรงกลางใหญ่ๆแบบนี้ใส่ของได้เพียบเลยจ้าส่วนข้างๆใส่โน้ตบุ๊กนะจ๊ะใส่ได้สูงสุด 15 นิ้วบุกันกระแทกมาให้เรียบร้อยแล้วยังไม่พอจ้าตรงนี้เขามีแอบไว้นะรูดซิปออกมาเป็นช่องเล็กใส่อะไรก็ได้จ้านอกจากใส่ของได้เพียบแล้วยังสะพายยาวๆไม่มีเมื่อยอีกจ้าตรงสายเขาบุนิ่มมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะตรงหลังตรงนี้ก็บุมาให้สายเขาปรับได้อ่ะลองสะพายให้ดูกันหน่อยนี่สะพายแบบนี้พร้อมเดินทางแล้วจ้าเรียบร้อยแล้วจ้ากระเป๋าเป้สะพายหลังเท่ๆจากเมนสเปที่มาพร้อมกับความจุแน่นๆช่องใส่ของเพียบๆแบบนี้ไปเลยจ้าแถมเขากันน้ำอีกต่างหากนะลองฉีดให้ดูน้ำไม่มีเข้าจ้าใบสวยๆแบบนี้ในราคาเริ่มแค่300กว่าบาทเองใครอยากได้จ้ากดตะกร้าเลย